ทุกคนเคยคิดไหมถ้าชามพลาสติกที่เราใช้สามารถย่อยสลายได้เอง และยังกลายเป็นออกซิเจนให้ชีวิตในท้องทะเลได้ โลกเราจะเปลี่ยนไปแค่ไหน มันอาจจะฟังดูเป็นไปไม่ได้ แต่ที่ Japan Pavilion แห่งเนี้ยมันคือความจริง วันนี้แอมเลยจะพาทุกคนไปเปิดโลก ทัวร์กับหนึ่ง Pavilion ไฮไลท์ในงาน Osaka Expo ที่การเล่าเรื่องของเขาเนี่ยน่าสนใจ จะทำให้เราได้เห็นถึงนวัตกรรมแล้วแนวคิดที่เราจะอยู่รอดในโลกอนาคตได้อย่างไร ซึ่ง Pavilion เนี่ยเขาออกแบบเป็นลักษณะวงกลมค่ะเสมือนวงจรชีวิตให้เราได้เดินชมทัวร์เล่าเรื่องผ่าน สาม โซนหลัก Plant Farm และ Factory ซึ่งแนวคิดของ Pavilion เนี่ยคือเรื่องของวงจรชีวิตที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุด ทุกจุดนั้นล้วนเชื่อมโยงกันและเล่าเป็นวัฏจักร เราจะเห็นขยะที่กำลังถูกนำส่งสายพานไปยังที่แห่งหนึ่ง และก็เข้ามาสู่ห้องที่บอกว่า Japan Pavilion กำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งจุดเนี่ยคือโซน Plant Area ที่แสดงให้เห็นถึงนวัตกรรมการย่อยสลายของสิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าน้ำและพอเข้ามาในโซนที่ สอง คือ Farm Area ที่พอทุกคนเข้ามาแล้วอะจะเจอสิ่งนี้เลย Hello Kitty สีเขียวแวบแรกแอมตกใจว่ามันคืออะไร จนมาอ่านดีๆ โอ้น้องคือสาหร่ายค่ะทุกคน และที่ว่า Hello Kitty ต้องกลายเป็นสาหร่าย เพราะว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เราต่อสู้กับโลกร้อนในอนาคตได้ สาหร่ายนี่แหละ มันดูดซับ ซี โอ ทู ได้เยอะมาก จากข้อมูลที่ Pavilion นี้บอกนะคะ คือสาหร่ายหนึ่งหน่วยสามารถดูด ซี โอ ทู ได้เยอะกว่าต้นสนถึง สิบสี่ เท่า หมายความว่าสาหร่ายอาจจะเป็นตัวช่วยสำคัญในการดักจับคาร์บอนและต่อสู้กับภาวะโลกร้อนได้ และโซนสุดท้ายคือ Factory Area จุดที่ของเสียจะถูกแปรรูปเป็นสิ่งใหม่อีกครั้งเราจะเห็นนวัตกรรมผลิตภัณฑ์ทุกอย่างบนโลกนี้ทุกคน มันจะไม่มีอะไรที่เรียกว่าขยะ อย่างเช่นตัว Japan Pavilion แห่งตัวอาคารถูกคิดมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วในการนำไม้มาต่อกัน เป็นโดมิโนวงกลมที่เมื่อจบงานไม้เหล่านี้จะถูกถอดประกอบ และจะถูกนำไปรีไซเคิลไปสร้างชีวิตใหม่ เพราะเขาต้องการจะสื่อว่าทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันไม่เคยมีจุดสิ้นสุด ถ้าเราออกแบบให้มันหมุนเวียนได้ และนี่อาจจะเป็นวิธีที่เราจะอยู่ในโลกอนาคตได้ แล้วทุกคนล่ะคะคิดเห็นกันอย่างไร มาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะ